จ้ะวัน
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. เดือนหนึ่งมังกรสองกุมภาสามมีนา สี่เมษา
ใส่เนาะมานี่เนาะ ใส่เนาะนักเรียนเฮานี่เนาะโอ้ ปินยังปิน นักเรียนนอนบ่ นักเรียนเอ้ย นักเรียนเคารพ ได้ลูกได้บ่ได้บ่ ได้บ่เครื่อง
เอ้า กูว่าเอาเงินมาเลย กูให้กูเบิ่งเพราะว่าบินเก้าได้เขาเมื่อไหร่กันแล้วมา
บ่ได้ เป็นเก่าในสาย
อาจักแล้วกูก็บ่จัก
เอา
เข้าไปได้อยู่กับตู้
เจ้าเข้าไปเพชรเอาเงินมาจาก
ก็บ่แล้วเพชรมึงแล้ว
แพ่มา
แล้ว
กูฮู้มึงกับใบตัวแดงๆนั่น กูก็บีบเลยกันยื่นให้เราโอ้ยเราอะเขาเมื่อไหร่เราอะ
อืมบอกบอกไปยังว่าเราบอกแพ่มานะ
กูว่ากล้า
สบายดีเด้อป้าลุง อืม
โอ้ยแพงจะนี่
อืม
อืมแพง
อ่า นักเรียนเลย
รับเลยรับเลยเด้อ
รับได้
รับละ
เป็นยัง
อืม
รับกับสิหอมเจนี่ นี
ไอ้ก็
่แพง
เอ้าพูดงามแต่ผมนี่บ่รู้เพิ่นเฮ็ดเป็นแท้นี่
อืม
เอ้า
นี่เจนี่
เนี่ยคือฟังล่างอยู่เป็นเนี่ย
นี
สวัสดีได้ไหมลูกส่วัสดีอ่ะนั่ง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 ่อ่ะหมางุนหมางี้แค่
นี หนัง
เบิ่งฮะ
ไม่ไม่อยากได้ไม่อยากได้เบคอน
เป็นฟันเราจะไปเอามันบ่ได้บ่ บอกไปโลเลยพนักงานใหม่จักเพิ่นบ่จักบ่จักลูกว่ะ อ่ะสวัสดีลูกกันไปสิบอก มาพี่มาพี่น่ะ
อยากได้ยังนะ
สบายดีมีอ้วนน้ำเลย สบายดีมีอ้วนน้ำลูก
ยีไรอยากได้ยัง
ตัวไป
เบคอน
เอามาพี่เมย์สิถามนี่เจ้าจะเข้าไปในตู้อยู่บ่
อืม
จะเข้าไปในตู้บ่เข้าไปเพิ่นว่าได้ได
เด้ย
อื
ที่โทรหาก็โทรได้นี่นะ
ม
ประเภทมึงนะ
เป็นอายุคือเฮ้ยไปเอาเขายังไม่ได้ส่งบินในไปนะ
มันจะจ้ำนี่คืนมันจะโทรถามมึงว่าโทรได้เป็นยัง
ไม่ไปเอาเขาว่า
เขาว่าเขาเมื่อแล้ว
ไม่ไปเอา
เขาเขาบอกว่าสีได้
มึงเด้อ
กูลงพอใจว่าไอ้เงินมั้งเขาจะมาอีไว้โทรบอกเงินมั้ง
อัดประตูได้ลูก
คือบ่มีไผมาบ่
ได้เบอร์อื่นยังไปเบิ่ง เบิ่งวันที่กันก่อน อ่ะว่า
เอามันชนได้นะ
ได้ยังเฮ้ยนี่ วิว
คนครับคนครับ คนครับไหม จับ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 ห้ามแตกแล้วบีบเลยก็
แม่ใบ นี่เอาเลยนะ
อื
โอ้ย
ม
เอาคอยกลับกลับกลับ
เอากลับมา
ถอยหลังลูกถอยหลัง บ่แล้วกดเอาเออ
กดคอยไว้
อ่าปิดประตูในลูกอ่ะในวันค่ะมา
ปิดประตูลูก ปิดประตูปิดประตู
โอ้ปานดิดรถปานผู้ชายนี่อุ้ย
อืมเจนนี่เอ้ยมาเบิ่งแน่ลูก
เขาจะเป็นสไปเดอร์แมน
อือลืมเบิ่งได้อีนี่นะ
สิเป็นสไปเดอร์แมนเพิ่นเรียนกะถามว่าสิเป็นหยังสิไปสิเป็นสไปเดอร์แมนอีเนย
อืม ต้องลดหุ่น
ว่าว่า ว่าว่าคุณแม่พังน่ะ
อีเนยสิเป็นหมออีเนย
เอากดแห้งไหมลูก
เดือนเดือนหนึงน่ะเดือนยังเดียว
วันหนึ่งมันก้อน
เอาแตกแล้วทางเขาใส่รถนี่
สองกุมภา
เดี๋ยวเขากดเดี๋ยวเขากดบอกก่อน
สามมีนาสี่สี่เมษา
หายังมาดิ
เพิ่นบอกคนหันแล้ว
ว่าอีกว่าอีกเดือนหนึงเดือนยังลูก
เดือนหนึ่งเดือนยัง
เดี๋ยวเขากดเดือนหนึ่งเดือนยังลูก
เดือนหนึ่ง
เดือนยัง เดือนหนึ่ง
เดือน
มังกร
เขาเออฮะ
ฮะ
เดือนมังกร
หยุดลูก
มกรา
เดือนหนึ่งมังกรสองกุมภาสามมีนาสี่เมษา
โอ้
มกรา
เออบิวตัวเก่งก็ไม่ตู้ได้หน่อยตู้ก็จ้างเดือนหนึ่งเป็นเดือนยังเดือนทองเป็นเดือนยัง
เก่งเก่งเก่ง สบายดีได้ไหมบัดนี้สบายดีเบิ่งในกดนี่ในกดนี่ เบิ่งเบิ่งในกดนี่กดแบบไรนี่เบิ่ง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 
เดือนหนึ่งเดือนมกราบ่แม่นบ่
อืม อืมเบิ่งให้เอาเด้อค่อยค่อยค่อยเบิ่งให้ในกดนี่
มกรากุมภา
ในกดนี่
ต้องก็ลงไปละ
มีนาเมษา
เป็น หามันเข้าที่นู่นนะ
พฤษภา
ฮะถอยหลังให้ลูก
มิถุนากรกฎา
ไป ถอยหลังถอยหลัง
แล้วก็จ้างเรื่องเสียเบียร์แล้ว ฮะ คุณหลังแห้งแค่หากู้รถ
ไปตลาดบ่
เอาชื่อต่อ ต่อมาฟังขาสลายอยู่ทุกอย่าง
โอ้
ไปเจอจ้าหอดมือแล้ว
ไปแข่งเด้อแข่งขับรถก็พอเตียงเด้อนี่เด้ออืมน้อง
โบโบ
อือ
โบโบ
โอ้
โบ
แท็กซี่ก็เป็นอันนี้
โบให้เวียนก็ได้
เอาเวียนหัวเด้อ
เอ้า
พวกแตกได้จังไงนี่
เอ้า
แต่คนนะขึ้นบันไดว่าเวียนไปเวียนมาอันนี้คือกันได้มันเวียนหัวได้ยังไงอ่ะ
ถ้าว่าเอาละขนมถ้าสิเอาของดินดอก
อืมเอ้า เอ้า
ดิดนะบ่สองมือ
ว่าได้สองมือก็ดีตัว
เว้ยมัน เบื่อก่อนนะ
น้องคิดว่า ที่แล้วไอ้ทิศอ่ะ
เอาเอาฮุบสไปเดอร์แมนอีกเลย
เพื่อนเพื่อนเราก็ได้เพื่อนเอาเกี่ยวยังอ่ะเห็ดนั้นมันนะฮะถอยหลังเลย
ถอยหลังเอาลูก
เออเฮ้ยมันก็เห็นมูเห็นแต่สั้นแท้นี่
ถอยหลัง
มาลูก
บิวเอ้ย
มันเหลือหมูแบบอยู่
บิว
ตั้งแม่มันเลย
วันนี้สาวครูสอนยังไงลูก
มีนากุมภาพฤษภามีนา ไม่เสือว่ะ
ผมงามแท้ไปเห็นไหนครูครูดีว่าเห็นไหนนะ บิวเอ้ย
เอาอยู่
ตามตาม
มีนาเมษาบ่
มันเขาพื้นนั่นเอาออกอะไรนะฮะ
หันไม่เจ๊
อ๋อดินพี่ลูก
เห็นหนหลังมาหรอว่า หันมาพี่การประตูเวียนลูกอ่ะ เออดูตามเวียนมันจะไปลูก
อะไร
สีเหม็นเหม็น อืมเอาลูกสาวนอนกันอืม
อืม
ได้ได้
เอาตามไปขยะนะเอา
อืมอืม
กองยาเนาะ
อืมอืมอืม
ขาเริ่มไปนั่งใช้
อุ้ย
คอยกดนะที่คอยอยู่ฮะเออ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 
ตามตีนเนี่ย
เฮงมันตึมไหมบ่
การใช้เองได้ตลอดตลอดเลย
ไปผ่านมา
เออคอยกดได้เลยเออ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  อ่าอ่าอ่า
ถอยขึ้นเลย
เอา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 ค่อยค่อยค่อย
โอ้ตามกูเจ้าของ
ค่อยค่อยค่อยเออ ให้ค่อยไป
มื้อนี่ไปอีกว่าโลนี่สาวคู่บอกให้ไปอีกว่ามือน่ะ
วันจันทร์เหรอ
บิว
วันจันทร์เหรอ
นั่นแหละก็เลยดิ่งเครื่องนะ
หมดดิบ่นมน่ะ เออบ่ใช่
ชาวคู่คนบอกสิ บ่ลูก
โดยเด้อลูก
โดย
เอ้ย ด้วยขน่อยสิพร้อมแล้วว่า เพิ่นบ่ได้บอกว่าจังซี่นะลูก
ใจบังให้ยิ้มหวานให้แม่เบิ่งนี่
ว้ายขาแล้ว
เอาก็สิแล่นไปจับมันบ่
แต่ถอยหลังมาเลย
ถอยออกมาติ
อย่ากดเอามือน่ะ เออ
อืมถอยออกมา
มาพี่แม่กดในบาทนึง
ถอยหลังแหละ มันชนน่ะถอยหลังแล้วก็พูดไปทางไหน
ฮึบ
ไปทางไหนบิว ชนน้องเจนนี่แล้วนี่
พี่มาแม่พี่ลูกมาหาแม่พี่
เนี่ยกันไม่ได้หนาได้หลังวัน
ถามผู้เรื่องเลยบัดนี้ป้าลูกเอ้ย
ปากกระโบปากกัน
เอา
ปากกระโบปากนี่ติ
เอาเอาเกี่ยวตัวเองโดดไปชนตัวเองเอา
เอาเอาเอาชนน้องเจนนี่นะฮะ
พ่อในเบิ่งแน่วันนี้พ่อในเบิ่งในบาทนึงไว้ด้วย
เอาเอา
อืม
ชนกันแม่เอา
เบิดเท่านั้น
มันพี่แม่แม่กดในบาทนึงแม่แม่ดิดในบาทนึงแม่หายได้นี่
ให้แม่เธอเล่นแน่
แม่หายก็เด้อ
ไว้ไม่อ้วนบอกนี่
นี่นี่
ไม่อ้วนบอกว่าแบ่งกันเล่น
อืม อืมอันนี้ทานนั่นบ่ลูก
อย่างเงี้ยบ่บิว ไม่อ้วนบอกนะ แบ่งแม่ใบเล่นน้ำแน่
ถอยหลัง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 
จอดแม่ใบแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา มาเลยมาเลยมาเลย
มาพี่แม่น่ะไปรอไปจุถอยหลังตี โอ้
เป็นวิ่นไป
เออ เวียนเวียนหัวแล้วเปล่าอยู่ อยู่ทางไหนอะ
นะเออ
โอ้
เออเออเออ
สิเจ้าเจ้าของอ่ะดิโอ้ยจังแมน โอ้โห
โอ้
เอ้ยนั่งดิ
น่าเกลียด้นี่
เอ ยสิชนเจ้าของอ่ะนี่เฮ็ดจังได้รถก็ได้พูด อ้าวบ่ดิห่าน
ฮัลโหลดินนี่ได้ละมามาหนังสือแม่พังนี่เด้อเด้อ
ตัวบอลเดินหน้าเนาะถอยหลังอย่างเดียวหัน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 เดินหน้าไปดิ หัน เออหนักมาอ้วยอ้วย
ให้ไปหาโต๊ะไป
ถอยหลังมากอีกอ้วยดีกว่าน่ะ โอ้
มันมีบ่ได้มันหามันหากดบ่เป็น
มาแม่กดได้ไหม
เบิ่ง
แม่กดกดดู
ให้แม่อ้วนเล่นน้ำแน่
แก้วกินยังกินกับมันนี่บ่
อืม
อืม
กินวันกินบ่ได้
เอาปั่นกันกินเนาะ
ปากเพิ่นเออเออเออได้งามแต่เออเด้อเด้อ
เอาต้องปั่นกันกินให้ได้
เออเด้อ
เมื่อยันมือว่ามันเนาะ
เมื่อแล้ว
เมื่อละ
เมื่อเพิ่นดิ
อืม
ใช้ดอกมาได้ไหมนะ
บอกเพิ่นแหละเอาหมูอันนั้นเมื่อลาดดีอยู่ มันหลายบ่หั่นน่ะมันหลายอยู่อ่ะลูกกินมาแล้ว
เอา
มาพี่ดอก
มันเอาไปย่านแง่ผู้ดังแง่ได้แง่ผากแง่หูว่าไปย่านนี่มัน ได้ยากินยากันอีกแล้วคนว่า
คือไปบางเก่าเนาะ มันก็ได้เก่าเนาะ
ได้ยากินยากมาอีกแล้วคนว่า เอาวานเทน้ำ
แม่แม่ได้กดได้มาหนึ่ง
เอามาเอาเลยเอาเลยเอาเลยรถมอนี่
ไม่กินเทกล่องไม่ตู้เลย
เอาเลย
เดี๋ยวแหละ มาหูเรื่องหูเล่าวแล้วบาทนี่นะเคียน
โอ้เฮงโพด
จะเติมเงินได้
เจอหน้าว่านนี่นะจะตอบ
เงินเขาอยู่ว่าเงินนะ
มันเข่าอยู่
มึงให้ดู
เขาอยู่ในสามารถเรียบร้อยบ่
มึงให้ดู ลูกถิ่มก่อน ไม่ นี่ด้วยไม่ว่านะ สาวคุยเห็ดผมให้มานี่
อืม
หืม
ก็ขอย
ของข่อยบ่กินข้าวยังนี่ลูก
ว้าวไปเลย
ไป
ว้าวว้าว
ไปครู
ว้าว
ตื่นแน่
อู้
อืม เอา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  เอา บึม เดิมเดิม
เน็ตเราก็ยังอยู่นะบัดนี้
อืม
ยังอยู่บ่
อืม เงินส่งยังมา
เดี๋ยวไป เงิน เงินเราบ่พอเนาะเราเงิน แม่นเราเติมเข้าไปนะมันหักเราแหละ
มันหักเงินไปว่า
เงินเราเหลือเก้าพัน
อืม อืม
มันมันสมัครบ่ได้ได้
ถ้าหนึ่งมันเป็นไง
มันหักค่าธรรมเนียมเราแหละ
โอ้ยกินหัวได้อยู่แน่
มันต้องหักค่าอย่างไรมันมันเพื่ออยู่มาเล่นเกมเด้
อ่ะมันหักแต่ก็มันมันมาเฮือนกันดินได้หรือว่าดิน
เล่นได้ทำเพื่อนอ่ะไวไฟ
ดินว่า
ไวไฟจะเปิดนี่นะถ้าเปิดก็เล่นได้
อืมอืมอืม แต่สิอวยไปยังกองเดียดแท้จะไม่ต้องอวยมือจะได้รู้จะกดอันก็พอซื้อ อวยทั้งมือทั้งหยังบ่ว่าสะดุ
เปิดเปิดไวไฟมันก็เล่นได้ปกติ อันนี้ที่เราเติมมันมันมันบ่ได้
ใช่พอเตียงนะ พอเตียงจะใช้
เมื่อเราเติมเข้าไปแล้วเงินเราเหลือเก้าพัน
ฮะ
แต่ว่า
ใช่พอเตียงนะ
ใช้ไวไฟอะไรได้
ฮะ
แม่ใบลูกเธอโหลดมา
มันสิรบถึง
ตึง เด้อนางเด้อ
ส สครูว่าพรบ่
อ่ะเด้อนางเด้อกันเด้อนางเด้อค่ะเฮ็ดได้เด้อนางเด้อแล้วก็เด้อุ้ยอุ้ย เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อกันจึกจึกจึก
สครูว่าพรบ่ลูกวันนี้หรือสาวครูพระอ่าน
เพิ่นเพิ่นพ่อนได้หรออยู่โรงเรียนน่ะ
เพิ่นเขียนบ่
เพิ่นพ่อนเด้อนางเด้อเด้อนางเด้ออยู่บ่
แบมือบ่ลูก เพิ่นสอนหยังวันนี้บอกแม่ดู
มามา
ฮะ
มามา
มาใหม่อีกเลย เอามา
มาใช่
เอามา
มาไม่จะ
มาใหม่อีกเลยอ่ะลองมึงดู ลองมึงดู
ได้ป่ะ
มามา คือไป
เงินจะบ่พอมัน
เงินบ่พอ
เงินบ่พอพันหนึ่งมันหักเงินไปแล้ว
ไป
เอ้า
ก็เลยสมัครบ่ได้
ยันหลานเจ้าเล่นเกมเล่นหยังย่ามันฮัก
เนาะบิวก็เลยเล่นเนาะ
บ่แบบว่าอันเฮากดอีหยังเนี่ยมันต้องมีแบบว่าพันหนึ่ง เกี่ยว
เกี่ยว
มากินเบิดแท้
พันเดียว มันกินพันเดียว
อืม
เงินเจ้าก็บ่พอ
พันหนึ่งมันมันบ่พอสิบพันได้วะต้องสิบพันจังสมัครได้
เงินยังเก้าพันเลยตุ
เออเติมเขาสิบพันสบาย
เออมันมันกินพันหนึ่ง
อืม
เงินเจ้ายังเก้าพัน
เติมเขาใหม่ลงเบิ่ง
ตอนนี้นั่นแต่ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่
อ่านกอไก่แล้ววิวอ่านด้วยหามันยังนะเพิ่นว่าได้นะ โอ้ลมใช่น้องเนี่ยเนาะ ไก่โอก มีวิวเพิ่นเขียนว่าไก่โอกสิบ่
เด้อนางเด้อ
ไม่ใช่หรอก
โอ้โอ้โอ้
ขอไข่ในเรา
โอ้บอกข้างล่าง
ขอขวดของเรา
โอ้ไปข้างล่าง
คอควายข้อนา
ก็คือ
คอคนขึงขังสิบ่แม่นบ่ คอละ
ก็ละขังกั้งปะ
ขังเฮือน
ก็
ขังเฮือน
ข้อ
เออ
ก็ละขัง
คอละขังข้างเฮือนสิบ่
บ้าง ขา
ขังพาบ่จ้ะบ่แม่นขังเฮือนบ่ล่ะ
ทำใจจ้า
เพิ่นเพิ่นคือบ่ว่าเอาขังเฮือน
นี่
บ่ว่าใจนั่งอยู่นะไปตามมึงแม่ใหม่
ว่าไม่ได้แม่ไปเจอสิว่าน้องอย่าไปเอาลูกคนนี้อย่าเอาลูกคนนี้เดี๋ยว
คือเห็นอ่ะยังอ่ะ
เฮ็ดหยังลูก จะเข้าไปเพิ่นว่านี่ได้เพิ่นว่าเครื่องเครื่องคนเอาสิบ่
พี่ละพี่ละรถพี่
บ้า
ไม่หยังนะ
เราเป็นคน
เดี๋ยว
มาพี่ไปสิถามนี่
เดี๋ยวพันนี่
ตัวเข้าไปเพิ่นว่านี่ได้ลูก
เออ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 
อื
ตัวเข้าไปว่านี่ได้
ม
จักอยู่บ่อันนี้
จักเลย
มื้อนี้วัน เออเพิ่นไข่ให้แหละ
แข็ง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  อืมแข็งเลยอ่ะขูดนี่แม่
เนี่ยคือไม่ได้
บ่ได้ เอามายืนไม่รู้ไปใส่รูปอันนี้
ทำไมมันชัวแท้
มาไว้
ไปสาวของเตียววันป้าบอก
ฮะ
ดื้อมาจากบ่ ปะบ่
เอออยู่
โอ้ยใส่นั่นเลยไว้ใส่
อืม
น้ำแอกนะ
พอแบ่งอะไรไว้
อืม
ใส่ใจนั่นโทรศัพท์ก็ได้เอาเก็บไว้
อืมไปฉุกเฉินเนาะ
อืมฉุกเฉินเวลา
อันเด้อเด้อยิ้มเด้อ ไป
อืม
นอนไผมื้อแลงนี่ ฮะนอนมีตู้เด้อเด้อมีตู้มีหมู่เด้อ
เฮ็ดหน้าส่งนะมันออกน้ำขา
แม่ไม่ออกนะคะ
นี่มาขูดนี่ให้ไม่อ้วนนี่นี่ไม่อ้วนขูดบ่ได้นี่
เออเห็นกินว่าอยู่เนาะ
ขูดตัวเลขออกให้ไม่อ้วน
วันนี้เขามีอัน เอ บี ซี นำบ่วันนี้
A B C
บ่ลูกสาวครูยุ้ยสอน
สิบ่ลูก
เอ บี ซี บ่
อยู่สอนแม่อ้วนแนม A B C นะลูก
อ่ะบ่มีเพิ่นฟัง
A B C D
ว้าวว้าวช้าๆสิอ้วน
E
นั่งเลย
F G
กาคอเลยค่ะ
H
เขียวสิบ่มีเลย
I
A
M I O
B C
L
B A ใช่ป่ะ เอาเนี่ยได้จ้ะ
พี่นอน
วันทูที่ยังไง
A B C D E F G
มาฟังแล้วมาบอกช้าๆบอกช้าๆ
H
A
A
ต่อไป
B
T
A แล้วก็ B เดี๋ยว
A B C
B A
มันมันเอาว่าเออมันพูดมาว่าใช่ป่ะอีดาว่าไปเดี๋ยว
B
หนึ่งสอง
B
B C
C
หนึ่งสอง
E
E
แค่ตัวมันตัว
แปด
C One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
เซเว่นบ่ลูกเซเว่นอันสี่เหลี่ยมบ่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมบ่
อ่าแล้วในป่าแล้วมีอ้วนให้ลูกให้ลูกนับเลยอันนั้นนึงวันนั่งน้ำเจ๊ลูกวันน่ะ เลยเลย
One,
เดี๋ยวอ้วนนะพี่
three, four, five, six.
อยู่ชื่อเลย
อยู่ชื่อดิบัวเวียนหัวเวียนหางมาเร็วดิตีนน่ะสิปวดปากแม่ เออ
นอน
มันเนาะอย่างเวียนลีแหละ มันเนาะอย่าง
เฮ็ด เฮ็ดน้อง
ฮะ
เฮ็ดน้องอะไร
ให้ดอกเห็ดเนาะ ไม่ว่า
ใจก็เลือดออกคือว่านได้บ่เช้าเลยหัวเข่านะ
ถามประตูดูสมัครด้วยบ่นี่เราสิไปให้
แจกเลยเด้อ
น้ำแม่
กินน้ำบ่รู้บ่กินน้ำบ่
น้ำน้ำแม่
น้ำน้ำน้ำแม่น่ะไปไปไปโต๊ะอ่ะ
ไปไหม ไปคนเก่งรับตาก่อน หนึ่งคนเก่งหนึ่งสอง
เฮ้ยเจนนี่
ไปเอา
สาม
ป้าผมงามแท้
สี่
ไปเอาเนี่ย
ห้า หกเจ็ด
อย่าให้แวนตกใส่หัวนะ
ไป
แปด
เอาเนี่ย
เก้า สิบอ้อ หนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้ยสิน้ำฮอตซาบ่บิว
สี่ ห้า หกเจ็ด
เฮ้ย
แปดเก้า
เน่น
สิบสิบเอ็ดสิบสองมายังสิบสาม
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่น้ำพี่ลูกพี่พี่
สิบสี่ สิบห้า
เดี๋ยวเอาน้ำเย็นเด้อผสมลูกเด้อ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า เก้า มายัง
ไม่กินแล้วคุณ มันบ่ดีบ่ลูก เก่งเนาะโดย
เลย
อืม หางข้าเขียวได้กินแล้วนะ กินแล้วลูก เกี่ยวยามากินไปยาหูกูดไป
อุ่นนิดนึง
อุ่นนิดนึงเอายาหูกูดมากินเนาะ
แม่แม่
เฮ้ย
แม่เขาใช้น้ำอุ่นกินด้วย
อือพอดีกินพอดีกินยาเลยเอาไว้ดู ไปยาหูกูดเด้อยาน้องบิวเด้อคือน้องบิวชอบนั่งกระป๊อกอยู่ ยาน้องบิวเด้เนี่ย
แม่ เรายืน
หึ
เรายืน
นั่ง
ยืน
ใช้เอามึงดู นั่ง
ยืน
หน้ากระโปรงแล้ว หน้ากระโปรงแล้ว
เรายืน
อ่ะยืนก็ยืนก็ยืน
เอาไป สูบได้สูบ สูบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนับบุญ
เอาแม่ไม่อ้วนกินกว่าอย่างนี้
ใช้บวงมานะ
เอาโทรศัพท์ไปให้ประตูไว้
A B C D E F G A B A
ไม่อ้วนไม่อ้วน
B C D E F I
อ่ะวันด้วยจ้ะวัน
One two three four five six seven eight nine ten
แมนว่านี่
Ten
บ่โอ้เก่ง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 ชมเชยชมเชย
เบิ่งดูฮะ
เวลาเวลาเวลา
ว่าสมัครอะไร
B K
เงินเขาแล้ว
B K B K B K K B K
เยอะอันนี้เม็ด จากแบบประตู
B K B K B K
นั่นลองเพลงยังเลยอ่าจับบัวไม่ที่นี่
พี่หน้าคน
อืม
ตัวหนึ่งมังกร สองกุมภาสามมีนา สี่เมษา
เดือนห้า
เดินหามันยังเดินหานะ
มิถุนา
บอ
มีนา
บอ
เมษาอะไรเดือน
ตัวหนึ่งมัง
มีนาเดือนสาม
ตัวหนึ่งมัง
เมษาเดือนสี่
บ่แม่น
ตา อ่ะอ่ะอ่ะ
เดือนหนึ่งมังกรเดือนสองกุมภาเดือนสามมีนาเดือนสี่เมษา
เดินหาเลยค่ะเดินหาเดินยัง
ห้าปี แต่สี่เมษา
บ่แม่นเดือนสี่เมษา
อืม เดินหายังดู
เดือนห้าเมษา
เดือนสี่เมษานะ
สี่เมษา
มิถุนาบ่
พฤษภา
บ่แม่นเดือนหนึ่งมังกร
พฤษภาบ่
เออ
เดือนสองกุมภา
เอาตามที่เธอสบายใจเลยลูก
สาม เดือน
โดย
สามมีนา
อืมอืม
โดยขน่อย
มีนาอะไรไม่ว่า
โดยขน่อย
มีนา
โดยลูก
เดือนสี่เลย
สี่เมษา
โอเคเอาเอามัน
โอเคอ่ะ อย่าบังเลย
ให้เบิ่งเด้อจับไปดีบ่นะ เฮ็ดโดเฮ็ดอ้าปากเลยจ้ะเรียกปากเลยนะ โอ้ย เอ้ยเหียงแท้
ได้ยินบ่เจนนี่เอ้ยว่า เดือนหนึ่งแบงกรว่ะ
จากกลัวแม่อีกแล้วจะไปดิดู อืม จับเจ้
อ้าม บ่อยากเด้ บ่อยากเด้
อีกอันหนึงอ่ะ
บ่อยากเด้ มากินเลยนะ
อืม
บ่อยากเด้ โอ้ยโอ้
โอ๊ย
โอ้ยมันเชี่ย
เหี้ย นี่มันบ่ติดเสือมันบ่ได้อะไรมันนี่เนาะ เดี๋ยวจกมือนะ <laughs> จะชูเปียมาเสร็จดู เอา
ไว้จะมีไหน
เอา
ได้ป่ะครับ
เลยนะเบิ่งดู
สมัครจะได้
กินยาบ่
ปิด เออ
มักแล้วหรือบ่
อืม
จะปิดไฟไฟก่อนจะยังหัวดินได้ดิบ่ได้
อ่า
เออลองปิดไวไฟดิ
อ่า
ใส่กล่องมาเลยเด้อ
เติมเขาแล้วสมัครแล้ว
มันเฮียเลยนี่ นี่เสือนะ
เบิ่งเนี่ย
ที่ตัวงามแท้บาดนี่ฮะ
ใบ ขึ้นมาได้แข้งเนี่ย
อืม
มีสองขาเลย
อาจจะชูเปียกดิ
ได้บัด
ชูเปียกมาเสร็จเลยลูก
อีเถาแข้งลายแล้ว
อืม
อีเถาแข้งลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าขาขาวนั่นติ
ผิวพรรณกินคอลลาเจนก็แม่นเพิ่น
อืม มีเหตุผลแห่งทุกอย่างเลย
ผิวช่วยสวย
มันคือลำลงลำลงบ่
กินคอลลาเจนแต่ทำไมผิวมันลายลง
พอแล้วมันเปลี่ยนเครื่องแล้วนะ
คอลลาเจนก็สั่งมาบ่ได้เทื่อพันห้าพันห้า แบบนี้เอาบ่ได้เอาแบบ
น่
เอาแบบผู้หญิงกิน
อืมอ่ะ
เอาแบบบำรุงแบบบำรุงผู้หญิง
อ่าอีละแข็งจะเป็นอีกได้นี่
เออล่างแน่คัดแน่แข้งลูกนะ
เนี่ย ขัด
เอายังมาคัดนี่ต้มน้ำร้อนลวกจ้ะ
ขัดอยู่จ้าขัดอยู่
ต้มน้ำร้อนต้มต้มน้ำร้อนลวกเลย
นี่นี่ จำจิขัดอะไรเบื่อพี่น้องเนาะมันแตกน่ะสิแบบสิ
ต้มน้ำร้อนลวกเลย
อันนี้ก็ เป็นเป็นไปจักเศร้านี่เนาะ
นั่งเดียว
ยา
ต้มน้ำร้อนแล้วก็อัน
มันไม่ได้เลย
ฮะ
มันบ่ได้เลย
เอา
แล้วปินติ้วติ้วไปสิเลย
มา
ลองลองอันปิดเครื่องบินเปิดใหม่ดูไป
มึงไง
มันเป็นยัง
ตึ้ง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 
สมัครได้ได้ป่ะ
ลองลองเพลงประตูพังนี่
เดือนหนึ่งมังกร
อย่าลองนะเราสลบ
สองกุมภาสามมีนา
เพลงว่านี่
เหมือนเพลงอันนี้
สี่เมษา
ตัวนี้ตัวนี้เพลงเอาเพลงเฮ้ย
อันนี้บอกเพลงเหรอดิ
เดือน ป่าดาวตั้งแต่ไรมา ฉันคือดูตาดูไหนอาชีแต่ละ
ปินปินไปสิปินไปสิ ฮะมันขวางด้วยฮะ
หาห้าหาเดียวกับมือนะฮะ
ยังไงดี ยังไงดี
ฮะ
ยังไงดี
ห้านะ
หน่อยหนึ่งแล้วมันขวาง
เดียวกับมือนะฮะ
ยังไงพอ
เอาจะไป
เสียงจนเปลี่ยน
ซิมในตู้เราไม่ใช่
เลย
ฮะ
ได้เงิน
สวัสดี
เงินไปยังนี่บิว
สวัสดี
บิวไปยังนี่
ใบยังดู
ฮะ
นับดูดิมึง
มีใบยังตัวนี้ จอก
สองหมื่น
ยันมาใบนะใบยัง
สองหมื่นก็มาหาหมื่นทีเดียว
เพื่อมาให้นี่
เอาดิ
เย่
ป้าใจดีฝากมาให้ขอบใจป้า
เย่ป้าใจดีฝากมาให้วะ
มันว่า ลง
โดย
ฝากมาให้น้องเจนนี่
ทะเบียนมันลงทะเบียนมันกัดลงทะเบียน
ว้า ว
ลงทะเบียน ลงทะเบียนเติมเงินหน่อยจ้าตุ
ฮะ
นี่นี่นี่
เบียนเติมเงินหน่อยจ้าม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 า
เดี๋ยวแล้ว
นี่ละ
จะลงทะเบียนมันว่า แพ็กเกจ
ว้าว ว้าว
มือ ลงทะเบียน
ว้าว อะไรเนี่ย
แพ็กเกจ
อะไรเนี่ย
ร้อยพันพันกีบมันว่า
เจ็ดตาติดรู้จัก
ลงทะเบียนยัง
จักแล้วมันบอกนี่
ไม่แกะไม่แกะอาชี
นี่นะ เจนนี่ก็ตื่นแล้วป้าดง เมื่อวานนี้เราเห็นคนลายก็ขึ้นๆในเราก็ได้
กินได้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  โอ้
น้องบิวเอ้ย้
โอ งามแท้งามแท้
น้องบิวโอเคลาปรุงไปก่อนลูกวะ เอาน้องกินแม่มปะอ่ะสบายดีปรุงก็ลูก มาเฮียนโอ้ยบอก
นักเรียนที่เคารพสสบายดีจ้า นักเรียนที่เคารพ
เอาแม่ไปป้าก่อนเด้อ
นักเรียนที่เคารพ
ร้องเพลงหักสาวคู่ว่ามันนี่ลูก
โอ้
รถนี่รถนี่บ่อยากนี่
เออไปก่อนเด้อ
โอ้ลูกจ๋า
ให้ก็ไม่ไม่ให้ก็ อ๋อตีนใจด้วย บิว
สบายดี
งามงามสบายดี
สบายดี
ป้าลุง
ครับ
บ๊ายบาย
นำใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จุ๊บ
กดมันว่า